ในแผ่นดินอินเดียมีหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เกิดจากเรื่องราวรักอมตะ จักรพรรดิซาสฮัน รักมเหสี มุสตัสมาฮัน ดุจดวงแก้วแห่งราชวัง แต่โชคชะตาพลิกผัน พระนางสิ้นพระชนม์ระหว่างการให้กำเนิดทายาทคนที่ 14 ความเศร้าโศกนั้นแสนสาหัส จนชาฮันปฏิญาณจะสร้างอนุสรณ์แห่งรัก สุสานที่ไม่เหมือนใคร และงดงามที่สุดในโลก ใช้เวลากว่า 22 ปี แรงงาน 20,000 คน และอัญมณีจากทั่วทั้งเอเชีย หินอ่อนขาวเจิดจรัส แกะสลักด้วยลวดลายดอกไม้ และโองการอัลกุรอาน ในที่สุด ทัชมาฮาลก็ถือกำเนิดขึ้นริมฝั่งแม่น้ำยมุนา แต่ปลายชีวิตเขากลับถูกโอรสกักขัง ได้เพียงมองทัชมาฮาลจากแดนไกล มีตำนานเล่าว่า เขาสั่งตัดมือช่าง เพื่อไม่ให้ใครสร้างสิ่งงดงามเท่านี้อีก วันนี้ทัชมาฮาลคือบทกวีแห่งรักที่ส่องประกายงดงามตลอดกาล ทัชมาฮาลอนุสรณ์แห่งรักหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับ